ลุ้นผลงานชิ้นใหม่ของนาวทิสานาฏ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำคลิปลุ้นละครเรื่องใหม่ของนางเอกแถวหน้าจากช่องเจ็ด นาวทิสานาฏซึ่งตอนนี้เธอกำลังถ่ายทำเรื่องสร้อยนาคีอยู่ เป็นอีกหนึ่งผลงานที่น่าดูมากๆ และอีกไม่นานก็คงได้รับชมกัน นอกจากสร้อยนาคี แฟนๆ ก็รอลุ้นผลงานชิ้นใหม่ จะใช่เรื่องเสน่ห์นางที่เป็นผลงานของผู้จัดเอสุภชัยหรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกัน ซึ่งแฟนๆ ละครหลายคนเนี่ยก็ลุ้นหนักมาก อยากให้นาวกลับมาร่วมงานกับค่ายนี้อีก แต่ถ้าเกิดนาวได้เล่นเรื่องนี้จริงๆ เนี่ย ไม่รู้ว่าบทมันจะเครียดเกินไปหรือเปล่า ถามว่ามันเป็นบทที่ดีไหม บทดีมากๆ ท้าทายฝีมือ แต่นาวเนี่ยอาจจะได้รับบทเครียดๆ บทหนักๆ ติดต่อกันมากไปหน่อย ถ้าสมมตินาวได้เล่นเรื่องนี้จริงๆนะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ย เราก็อยากเห็นนาว เล่นแนวโรแมนติกดราม่า โรแมนติกคอมเมดี้มากกว่า แนวกุ๊กกิ๊กกับพระเอกเหมือนกับตอนวงเวียนหัวใจเรื่องนั้นชอบมากๆ ส่วนพระเอกที่หลายคนอยากให้คู่กับนาวนะคะ ถ้าเกิดมีผลงานชิ้นใหม่ก็คือนาวกับบิ๊กเอ็มนั่นเอง เพราะว่าคู่นี้เนี่ยเคยเจอกันในงานประกาศรางวัล แล้วก็ได้ถ่ายภาพคู่กัน ซึ่งบิ๊กเอ็มเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพนี้ลง ไอ จี ด้วย หลายคนก็เลยคาดเดาว่า หรือว่าผลงานชิ้นใหม่ของนาว พระเอกอาจจะเป็นบิ๊กเอ็มก็ได้ แต่ถ้าเป็นคู่นี้จริงก็ดีมากๆ เป็นเคมีใหม่ที่น่าสนใจ แฟนๆรอจิ้นแล้วแล้วคุณล่ะอยากเห็นนาวร่วมงานกับพระเอกคนไหนเป็นละครแนวไหนดี มาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้ในช่องคอมเมนต์เดากันเล่นๆไม่ได้เสียหายนี่เนาะเรารออ่านนะคะทุกคน ซึ่งคลิปนี้ก็มาฝากแค่นี้แล้วกัน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วยชื่อเดียวกันเลย